สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องพงพิมานฟาร์ม วันนี้เราจะมา
เยี่ยมชม
เยี่ยมชม
กำไรดาวฟาร์ม
กำไรดาวฟาร์ม
ชมกันเลยคร
กันเลยครับ
ับโอเคสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ช่องพงพิมานฟาร์มครับ มีโอกาสเข้ามา เยี่ยมอีกคอกหนึ่งของจังหวัดอุบลเฮานะครับจังหวัดอุบลควายงามหลายแห่งครับพี่น้อง กะตอนนี้เฮาอยู่กับพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับของน้องอ้นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเฮาไปฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นก่อนนะครับน้องอ้นสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับ น้องอ้นแนะนำชื่อเล่นก็ได้ครับให้พี่น้องเฮาฮู้จักนะครับ
ครับผมอ้นครับผม ส่วน
อ้นเนาะ
แฟนกับน้ำทิพย์ครับผม
แฟนครับผม อันนี้คือเจ้าของฟาร์มทั้งสองคนนะครับโอเคมื้อนี้ก็ได้รับเกียรติจากครับน้องน้ำทิพย์นะครับเนาะเป็นผู้จับ เข้าครับน้องอ้นฝากเบอร์โทรกับพี่น้องนะครับเพื่อมีคนอยากมาเล่นนำครับ
ครับ เบอร์โทรกะ 0886606909 ครับผม
ครับโอเคชื่อฟาร์มเฮาครับ
ชื่อฟาร์มกำไรดาวฟาร์มควายไทยพัฒนาครับ
ครับอันนี้คือชื่อฟาร์มเนาะ
ครับผม
ที่ตั้งแล้วครับผม
ที่ตั้งบ้านบัวเจริญ ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดมครับ
ครับอยู่เดชอุบลเฮาเนาะโอเคไปอยากทางไปมาสะดวกครับพี่น้องเล่นแล่นเส้น24ครับมาทางกันทะลักเดชกันทะลักเนาะ
ครับอุบลครับ ครับ
โอเคก่อนที่จะมาถามเรื่องควายครับอันนี้น้องอ้นเฮาเลี้ยงควายมาโดนแล้วบ่ครับ
กะเลี้ยงควายพัฒนามากกะ
ครับ
วัง3 ปีเข้า4 ปีนี่แหละครับ
ประมาณ3-4 ปีเนาะ
ครับผม
ครับถ้ามีความคิดจังไดครับที่จะมาเลี้ยงควายครับ
กะที่แรกกะพ่อกับแม่ก็คือมีธุรกิจอยู่กรุงเทพนะครับ
อ๋อครับ
ครับผมกะ
ครับผม
ได้มาอยู่พากันมาอยู่บ้านจังซี่นะครับกะ
คือเดิมเขามีธุรกิจอยู่กรุงเทพเนาะ
ครับแม่นครับ
เฮ็ดเกี่ยวกับหยังครับทั้งบน
เกี่ยวกับค่าแค่พวก
ครับ
จังซี่แหละครับ
พอถึงจุดหนึ่งเฮาก็อยากกลับมาอยู่บ้านเลยเนาะ
ครับผม
กลับมาหาธุรกิจเฮ็ดก็คือเฮามาจบอยู่ที่การเลี้ยงควาย
ครับที่แรกก็เลี้ยงงัวจังซี่ครับ
อ๋อมีงัวนำเนาะโอเคก็คือทั้งสอง
ครับ ก็เริ่มปรับเปลี่ยนครับเริ่ม
ปัจจุบันมีทั้งสองเนาะ
ครับผม
โอเคมีทั้งงัวทั้งควายเนาะ
ครับ
โอเคส่วนเรื่องควายนี่เป็นสายพัฒนามาแต่แรกเลยบ่ครับที่เฮาเริ่ม
ครับ ก็เป็นควายบ้านเฮานี่แหละครับเอามาผสม หาพ่อดีๆมาผสมสิครับทั้งสมเทียมสมโตสินะครับ
ครับ แสดงว่าเฮาก็เริ่มจากเกรดแม่บ้านๆเนาะ
ครับครับ
คืออัพขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ใส่พ่อใหญ่ๆ
ครับผม
ตอนนี้เฮามีแม่พันธุ์หลายบ่ครับในคอก
ก็ประมาณ30นี่แหละครับ
30เลยเนาะถือว่าหลายเลยครับเป็นฟาร์มมาตรฐานนะครับพี่น้องเดี๋ยว
เฉพาะแม่พันธุ์นะครับครับผม
คลิปต่อไปเลยเราจะพาไปเบิ่งฟาร์มเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับ
ที่นี่ถ้ามาเข้าเรื่องควายตัวนี้เนาะอันนี้น้องอ้นนำเข้าหรือเป็นลูกคอกเฮาครับตัวนี้
ตัวนี้นำเขามาครับจาก
นำเข้ามาเนาะ
ครับผม
ครับตอนเข้ามานี่จักปีแล้วครับ
มาอยู่นี่ได้หนึ่งปีพอดีนะครับ
1 ปีพอดีเนาะ
ครับผม
เอามาจังไดในตัวเพิ่นครับถึงได้นำเข้ามา
กะที่แรกไปเบิ่งกะเป็นควายงามนะครับ เบิ่งง่าย
ครับ เป็นควายงามมีสายเลือดชัดเจนเนาะ
แม่นครับ
ครับเพิ่นชื่อหยังครับ
ตัวนี้ชื่อเก้าอุบลครับผม
เก้าอุบลเนาะ
ครับ
ก็คือเป็นลูกของ
เก้าเจริญครับ
เป็นลูกพ่อเก้าเจริญเนาะ
ครับ
ครับสายแม่ล่ะครับ
แม่เป็นดวงจันทร์เป็นดาวซีพีครับ
แม่คือสายดาวซีพีเนาะ
ครับ แม่มันอยู่นำไอ้บอยครับ
อ๋อ
บอยปันปันฟาร์ม
อยู่จังหวัดใดครับ
อยู่อุบลเฮานี่แหละครับ อยู่ทางสิรินธร
อ๋อโอเค แม่ก็คืออยู่ในอีกฟาร์มหนึ่ง ทีมงานจังหวัดอุบลเนาะ
ครับ
ครับ ตอนนี้เพิ่นอายุจักปีแล้วครับ เก้า
3 ปี 1 เดือนครับผม
3 ปี 1 เดือนเนาะ
ครับผม
ครับ ความสูงประมาณครับ
ประมาณ 160 นี่แหละครับ 60 บวกครับ
ประมาณ 160 เนาะ
ครับ
60 บวกบวกๆ ทรงตัวเพิ่นเป็นควายงามเลยนะครับอันนี้เฮาได้เข้าสนามประกวดนำบ่ครับ
ครับผม กะเข้าสนามประกวดครับ
ก็คือเดินมาตลอดเนาะ
ครับผม
แสดงว่าคอกเก่าเพิ่นก็เดินสายประกวดอยู่แล้วเนาะ
ครับ แต่ที่แรกก็อยู่นำพี่นี่ครับ พี่นี่
กับพี่นี่
ก็ได้
ฮักแพงฟาร์มเนาะ
ครับผม
โอเค เฮาแบ่งมาจากพี่นี่ฮักแพงฟาร์มก็มีเดินสายประกวด มีรางวัลติดตัวเพิ่นมีรางวัลใดแน่ครับ
ก็อยู่กับผมก็มีรองอันดับ 2 ครับ
ครับ
อยู่กาฬสินธุ์ แล้วก็รองอันดับ 1 ก็อยู่สุรินทร์ครับ
ครับ
ครับ กับเจ้าของเดิมก็นำพี่นี่ได้แชมป์กับได้แกรนด์แชมป์อยู่โพธิ์ไทร
อยู่โพธิ์ไทรจังหวัดอุบลเฮาเนาะอำเภอโพธิ์ไทรแสดงว่าเพิ่นย่างสนามก็มีรางวัลติดมาตลอดเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับก็เพราะว่าเพิ่นทรงโตควายงาม เดี๋ยวเฮาพาพี่น้องเบิ่งลักษณะเพิ่นนิดนึงครับทุกคน
ครับ
ทุกคนมักจังใดกับเพิ่นนะครับตั้งแต่ไล่ทั้งหน้ามาเลยก็ได้ครับ ให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆ
ครับ ก็ส่วนหน้าก็จะเป็นหน้าหล่อหน้างามครับผม
ครับ
วงเขาเปิดดีครับ ขั้นสอนครับ
ครับ เป็นทรงหน้าหล่อเนาะ
ครับผม
เขาเปิดนะครับ
ครับ แล้วก็ส่วนข้อครับ การเข่าข้อดีครับ การเข่าข้อดีครับผม
ซำเป็นควายผู้มันต้อง
ครับผม
ข้อชัดเจนเนาะ
ครับ
กับลักษณะการยืนก็เป็นควายเหมือนควายเข้าสนามอยู่แล้วครับพี่น้องคือยืนเพิ่นมั่นคงดีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หนังหนาสายใหญ่เนาะ
ครับผม
ครับ กินเต็มควายเต็มเดี๋ยวเบิ่งรอบๆให้พี่น้องนะครับ แต่ผมสังเกตอีกจุดหนึ่งครับพี่น้องมาเบิ่งถ่ายเพิ่นครับ ถ่ายม่อนงามแฮงครับ
ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งถ่ายเพิ่นนิดนึงกกหางใหญ่
ครับผม
นะครับนี่ถ่ายม่อนนี่ <laughs> คือควายงามนะครับ ยืนกับลักษณะเบิ่งเพิ่นการยืนเพิ่นนะครับ
ครับ
ยืนมั่นคงดี แล้วก็ไข่เสมอนะครับ พี่น้องหางพัวยาวดีเนาะนักอ้นครับทางเก้าอุบลนี่เพิ่นเดินสายประกวดอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เขามีการเตรียมตัวในการเข้าประกวดจังใดเนี่ยครับเอาคร่าวๆก็ได้ในแต่ละมื้อที่เขาเฮ็ดนะครับ
การเข้าประกวด
ครับ
เตรียมโตวกะเลี้ยงคือทุกมื้อเลยครับ
ครับ
บ่ได้มีอิหยังพิเศษก็มีพิเศษแค่ว่าก็อาบน้ำอิหยังที่ให้มันบ่อยขึ้นกว่าเก่าส่ำนั้นเองครับ
หมายถึงว่าเฮาก็เลี้ยงตามธรรมชาติของเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
เสริมแน่ก็คืออาจจะมีการโยงให้เพิ่นนิ่ง
ครับ
มีอาหารให้เฮาเสริมนำบ่ครับ
มีครับอาหารเสริมเป็นอาหารเม็ดนี่แหละครับ
เพื่อให้เพิ่นเต็มเนาะดูสวยงามเพราะว่าเข้าสนามประกวดกรรมการจะเบิ่งเรื่องความสมบูรณ์นะครับพี่น้องแล้วก็ช่วงเฮามีอาหารเสริมนี่ให้จังใดนะครับ
ครับผม
ปริมาณ
ก็ ผมให้เป็นถ้วยเนาะครับถ้วยหน่อยก็เช้าสี่ถ้วยแลงสี่ถ้วยจั่งซี้นะครับ
ครับ อ๋อให้เสาแรงเนาะ
ครับผม
โอเคก็คือเป็น
ก็ให้พร้อมพรีมิกซ์หยังซี้ล่ะครับ
อ๋อ
ครับผม
เป็นอาหารเม็ด แต่ว่าหลักๆก็คือด้วยพันธุกรรมเพิ่นเป็นควายงามอยู่แล้วนะครับพี่น้อง โอเค แต่ว่ามาเดี๋ยวเบิ่งรอบๆให้พี่น้องเบิ่งอีกนะตากล้องเฮา
ให้อาหารแล้วก็หญ้าก็ให้เต็มห้างไว้ตลอดจั่งซี้นะครับ
ครับก็คือให้ใบเลยเนาะทั้งหญ้าทั้งฟางเนาะ
แม่นครับเพิ่ นก็จะกินของเพิ่นเองนี่แหละครับ
ครับ ในลักษณะควายเข้าประกวดนะครับพี่น้องนิ่งแห้ง ตอนนี้ฟันจะคูแล้วครับทุกคน
ฟันคู่สองหลุดแล้วครับผม
รุ่นคูสองเนาะแสดงว่าถ้ามีโครงการจะไปสนามหนาคืออยู่ไสครับ
ครับ สนามหนา101ครับผม
ร้อยเอ็ดเนาะเข้าประกวดรุ่นใดครับผม
ครับ มันเป็นอายุครับ
อ๋อเป็นอายุเพิ่นเปลี่ยนการประกวดใหม่เนาะ
ครับผม 38 เดือนนะครับ
อ๋อเป็นการประกวดตามรุ่นอายุ
ครับฮอดเวลานั้นก็จะ38 เดือนพอดี
โอเคมีการฝังไมโครชิปนะบ่ครับ
ฝังแล้วครับผม
ฝังแล้วก็คือแสดงว่าในการประกวดอนาคตต่อไปคือเพิ่นเปลี่ยนกฎใหม่เนาะ
ครับ
ประกวดตามรุ่นอายุนะครับแล้วก็ฝังไมโครชิปครับ
ครับผม
โอเคตอนนี้น้องโอนเขามีพี่น้องเขามาทับแน่บ่ครับ
ก็มีครับมี
เรื่อยๆอยู่เนาะ
ครับผม
ครับเขาเปิดทับให้พี่น้องจังใดแน่ครับ
ก็ผสมตัวก็3,000ครับหน้าคอกครับผม
ครับตอนนี้คือผสมโตเนาะ
ครับ
ครับกับพี่น้องแก้มาหรือเขามีบริการข้างนอกนํครับ
ก็มีกระนำควายตัวเมียเขามาเนี่ยแหละครับ
หมายถึงว่าพี่น้องแก้มาถ้าบ่มีรถเฮาก็สามารถ
ครับผม ติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้เนาะ
ครับผม
กลับมาทับได้3,000 บาทเนาะ
ครับ
ครับมีรับประกันจังใดแน่ครับ
ก็รับประกันให้3 ครั้งครับ
สามเทื่อเนาะก็
ครับผม
ส่วนมากถ้าเทื่อเดียวบ่มีปัญหาก็ติดอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ทับโตนะครับ
คันเกิน3 ครั้งก็ต้อง
เราตัวแม่ก่อน
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวฝากพี่น้องนะครับงามแห้งถ้าใครอยากได้พันธุกรรมของเจ้าเก่าอุบลนะครับก็ติดต่อทางน้องอ้นได้นะครับน้องอ้นฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับเพื่อมีคนอยากมาทับนำครับ
ครับ ครับ 0886606909 ครับ
ครับกำไรดาวฟาร์มเนาะโอเคตอนนี้เพิ่นมีผลงานออกมาแน่แล้วบ่ครับ
ครับผม ผลงานมีนำอันพ่อนิดครับ อันโชคสุนันท์ฟาร์มทั้ง
กับเซียนเน็ตเนาะ
ครับนาเยียครับ
ครับนาเยีย
ครับ
เป็นยังไงเนี่ยครับลูกเพิ่นออกมา
หลวงมาเรียมโตดีครับต้องไปเบิ่งตัวจริงครับผม
ครับ ก็พอพันธุ์นี่ถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาดีเนาะ
ครับกับแม่140ก็ถือว่าเป็น ควายหน่อยที่เรียมโตดีนะครับ
ครับ แต่ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเนาะ
ครับผม
ครับโอเคเดี๋ยวมีโอกาสถ้ามีผลงานเพิ่นจะได้ถ่ายเบิ่งทีหลังนะครับพี่น้องนะตอนนี้เฮามีโครงการรีดน้ำเชื้อแล้วบ่ครับ
มีครับกะ อนาคตก็มองไว้ว่าจะรีดครับ แล้วก็มีจำหน่ายอยู่งานโพไซนะครับ
โอเคเฮาจะขายแบ่งพี่น้องชุดจังไดครับ
ก็มองไว้ว่าชุดละ 3,000ครับ
3,000เนาะครับจักหลอดครับผม
ครับผมหลอดละ 12หลอดครับ
12หลอดเนาะโอเค แต่ว่างามแห้งพี่น้องต้องเข้ามาเบิ่งตัวจริงนะครับเด้อ
ครับ
ตัวจริงงามกว่าในวิดีโอหลายครับ
<laughs>
แต่ว่าน้องอ้นมีพ่อพันธุ์อยู่สองตัวเนาะที่อยู่ในฟาร์มเฮา
ครับ
ก็คือถ้ามีแนวคิดอย่างไรครับที่เอาพ่อพันธุ์มาสองตัว
คือว่าตัวแรกนี่คือว่า ผมนำพ่อพันธุ์ตัวแรกนี่เป็นลูกเบิ่มเป็นเบิ่มสยามนะครับ
หมายถึงตัวก่อนหนาเก้าอุบลเนาะ
ครับผม
ก็คือเฮาเอานำเขามาก่อน
ครับ
โอเคตอนนั้นเป็นลูกของ
เบิ่มครับ
เบิ่มพันล้านเนาะแสดงว่าเขาจะมาไขว่
ครับผม แม่น
สายกันเนาะ
ความตั้งใจผมที่แรกคือ ผมอยากได้ควายอีกตัวหนึ่งคือมาไขว่สายกับลูกเบิ่มตัวนี้นะครับ
อ๋อแสดงว่าพ่อพันธุ์ชุดนั้นเพิ่นก็ให้ลูกออกมาแน่แล้วเนาะ
ครับผม
ประมาณชุดหรือสองชุดแล้วเนาะ
ครับ
โอเค อันนี้คือพ่อพันธุ์ตัวแรกของน้องอ้นนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมีพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์อีก
ครับ
ตัวต่อไปเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะลาไปกับเจ้าเก่าอุบลก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์ตัวต่อไปครับพี่น้องครับ
ช่วงทำคำถามท้ายคลิป คิดว่าพ่อพันธุ์มีกี่ตัวและชื่ออะไร คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ
บ๊ายบาย
ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อะไร
กด
กดติด
แชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ครับ